นาดนี้หรือเปล่านี่เขาเล่นกันถึงขั้นเดินกระเพกเลยนะคะ
ก็มีนะ มีนะคุณแม่ <laughs> คือพี่น้องเขาเล่นกันแรงอย่างเงี้ยก็คือว่าหมายถึงว่าน้องชายเขาใช่ไหมฮะแล้วกับพี่สาวเขาน้องเบอร์ลินเนี่ยใช่ไหมฮะหมายถึงว่าชกต่อยกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถึงขนาดชกต่อยเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เหรอ
แกล้งกันเหรอทำไม
คือเขาเรียนเทควันโดทั้งคู่เนาะเขาก็เตะขาหักเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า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  โอ้โห
โชว์ของให้โชว์ของ
ก็คุณแม่พาไปเรียนเทควันโดทั้งคู่ <laughs> คุณแม่พาไปเรียนเทควันโดทั้งคู่เขาก็ลองมาลองวิชากันใช่ไหมครับแล้วถามว่าทะเลาะกันไหมคะแต่ละครั้ง
ครับ ฮะ
หมายถึงว่าเวลาหนูทะเลาะกันหนูก็
โอ้โห
ทำร้ายกันอย่างนี้เหรอคะ
ก็เทควันโดใส่กันเลย
บ่อยบ่อยแค่ไหนอะคะ
ค่ะ ทุกวันค่ะไม่มี
ทุกวันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เล่นกันหรือว่าทะเลาะ
ก็เล่นบ้างทะเลาะกันบ้าง
อ๋อเล่นบ้างทะเลาะกันบ้าง
เขาเริ่มจากการเล่นนะคะ
อือฮึ
พอเจ็บจริงๆเขาเริ่มใส่กันจริง
อ๋อ
แย่แย่ก่อนนะ
ๆใช่
อ๋อ
อย่างนี้ก่อนนะฮะ
อ๋อครับ
ลองเชิงกันก่อน
อ๋อคือหนูเล่นกันก่อนใช่ไหมคะแล้วพอเล่นเสร็จแล้วหนูก็ไปทะเลาะกัน อ๋อครับอ๋อถ้าอย่างนี้เนี่ยวันหลังเนี่ยเราไม่เล่นกันแรงดีไหมคะ
ต้องปรึกษาน้องเพราะว่าน้องจะเป็นคนเริ่มหนูก่อน
นะ
อ๋อ น้องเขาเป็นคนเริ่มก่อนแล้วทำไมเขาถึงเริ่มก่อนนะคะ
น้องเขาเป็นคนแบบขี้เล่นนะน้องเขาเริ่มแล้วหนูจะเอาจริงเลย
อ่าฮะ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะ ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่า ปกติที่เด็กเขาเล่นกันเนี่ยเขาไม่ได้ทะเลาะกันนะครับแล้วก็พอถ้าเกิดว่าเล่นเลยเถิดไปเนี่ยเขาอาจจะมีทะเลาะกันบ้างนะครับถ้าอย่างนี้เนี่ยคุณแม่ทำยังไงครับ
ก็
แม่ก็ยืนเชียร์เลยนะ
สั่งคือจากตอนแรกอ่ะห้ามไม่ให้เล่น
เตะต่อยกัน
อ่าครับ
ในเมื่อห้ามไม่ฟังอ่ะก็บอกถ้าใครร้องก่อนก็ตีคนนั้น
อือฮึ อ่า
แม่ก็มันไปด้วยนะฮะ is แม่ก็
ต้อง
มันไปด้วย
ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเด็กเขาทะเลาะกันเนี่ยนะครับแล้วเขาเล่นกันเขาทะเลาะกันเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งไปอยู่ข้างใดข้างหนึ่งไม่งั้นจะดูเหมือนว่าพ่อกับแม่เนี่ยลำเอียงนะครับแล้วก็ อย่าเพิ่งไปหาเหตุผลว่าใครผิดหรือใครถูกนะฮะตอนนี้เนี่ยถ้ามีปัญหาทะเลาะกันเนี่ยให้แยกออกมาก่อน
แย่ก่อนเลย
นะแยกก่อนให้สงบทั้งคู่ก่อน
อืม
อย่าไปให้เถียงกัน ไม่ต้องให้มาชนะค้าคานกัน เพราะถ้าเกิดว่าเถียงกันนี่เท่ากับม่ามเอาชนะค้าคานกัน มันไม่ได้มีเหตุผลอยู่มีอารมณ์นะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปตัดสินด้วยว่าใครผิดหรือใครถูก แยกแยกออกมาก่อน
ครับ
ให้แต่ละฝ่ายสงบก่อน แล้วค่อยมาไล่เลียงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะฮะถ้าเราไป เข้าข้างใครตอนนั้นนะอีกคนก็จะน้อยใจ
น้อยใจอีก
ไม่นานเลยเดี๋ยวมันเกิดทะเลาะกันใหม่
มันมีปมมันมีปม
ใช่ไหม ยังค้างอยู่ใช่ไหม
อ่า
เด็กเขารู้สึกว่ายังค้างอยู่เดี๋ยวเขาก็ต้องเกิดมาทะเลาะกันใหม่ดังนั้นมันจะกลายเป็นวงจรไปเรื่อยๆ
อือฮึ
ดังนั้นแยกก่อนแล้วให้เขาไปทำอย่างอื่นก่อนอย่าเพิ่งให้เถียงกันว่าใครผิดใครถูกใครเริ่มก่อนเริ่มหลังไม่สำคัญละตอนนี้มันคุกรุ่นละนะครับงั้นแยกมาก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยๆหาอะไรให้เขาทำแล้วเดี๋ยวค่อยมาไล่เรียงว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่อยๆปรับอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สมมุติว่าปัญหามันเกิดว่าน้องเขาเป็นคนขี้เล่นแล้วหนูไม่ขี้เล่นด้วย หนูจะเอาจริงอย่างเดียวเลย
อ่า
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่เห็นว่าน้องๆเขามาเล่นก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนะเอาไว้ก่อนพี่เบอร์ลินเขาไม่อยากจะเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยต้องมาตัดไฟแต่ต้นลม
ตัดไฟต้นลม
ถ้าสมมติว่ามันเลยเถิดแล้วก็ต้องแยก ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกอย่าเพิ่งตัดสินนะฮะ
อยู่รอดู
ถ้าถูกตัดสินว่าผิดเนี่ยนะครับคุณแม่ต้องฟังน้องเขาประโยคบางประโยคนิดหน่อยเนี่ยมันก็มีความหมายนะน้องเบอร์ลินบอกว่าหนูไม่รู้สึกอะไรเหมือนหนูถูกตัดสินมาตลอดแล้ว
อืม
แสดงว่าเขารู้สึกน้อยใจนะเนี่ยมันตลอดเวลาเลยเนี่ยว่าแบบฉันผิดตลอดเลยเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมว่าลูกพูดอะไรมานะครับต้องใส่ใจนิดนึงกับรายละเอียดแบบว่าเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนะครับเหมือนรู้สึกถูกตัดสินว่าผิดอยู่ตลอดเนี่ยมันโหใช่ไหมมันเป็นคำพูดที่แบบอะไรอะไรฉันก็ผิดตลอดเขาก็จะรู้สึกแบบลึกๆอยู่ข้างในไง
ใจอ่ะใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาต้องเอาใหม่ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับนะถ้าลูกทะเลาะกันเดี๋ยวค่อยมาว่ากันทีหลังนะอย่าเพิ่งไปตัดสินนะครับ
อันนี้นี่โอ้โหนี่ยัง ตรงข้างบ้านผมฮะทะเลาะกันเอาน้ำสาดเลยนะฮะ